เราแบบเราอยากทำเมนูอะไรที่แบบว่าคลายร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบให้ลูกค้า
เมนูง่ายๆที่สามารถทำเองได้ที่บ้านดีกว่า
อืม
ทั้งหมด 3 เมนู
อืม
ตัวแรกค่ะจะเป็นพันช์เลมอนโซดาค่ะ อีกตัวจะเป็น นมเปรี้ยวพันช์ตัวสุดท้ายจะเป็น blue lemon punch ตัดกัน2สี สีจะสวย
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Loongyai Kitchen กันนะคะนี้เรามาเจอเชฟน้องฟ้านะคะแล้วก็พี่ตอยเองค่ะช่วงนี้เป็นยังไงคะน้องฟ้าอากาศร้อนไหมคะ
ค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากค่ะ
เราแบบเราอยากทำเมนูอะไรที่แบบว่าคลายร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบให้ลูกค้า
เมนูง่ายๆที่สามารถทำเองได้ที่บ้านดีกว่า
อืม
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูจากพันช์ง่ายๆกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมด 3 เมนู
อืม
ตัวแรกค่ะจะเป็นพันช์เลมอนโซดาค่ะ อีกตัวจะเป็น นมเปรี้ยวพันช์ตัวสุดท้ายจะเป็น blue lemon punch ตัดกัน2สี สีจะสวย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูแรกกันนะคะ เป็นพันช์เลมอนโซดาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบกันว่ามีอะไรบ้าง ผงพันช์สำเร็จรูปค่ะ น้ำเลมอนเข้มข้นค่ะ โซดาค่ะ สตรอเบอรี่เลมอนใบไทม์เอาไว้ตกแต่ง น้ำแข็งค่ะ น้ำเปล่า
อืม
ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาผงพันช์สำเร็จรูปผสมน้ำเตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ผงพันช์ตัวนี้ค่ะ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะค่ะละลายได้ในน้ำอุณหภูมิห้องเลย
เราต้องคนอะไรไหมคะ
คนค่ะ
คนให้ละลาย แค่นั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวที่เป็นโซดากันค่ะ เดี๋ยวเราเทน้ำพันลงใส่แก้วนิดนึง
ใส่แก้วเลย
ก็เราจะใช้ตัวน้ำเลมอนเข้มข้นค่ะ
อืม
ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ แต่ตัวพันก็จะมีรส หวานอมเปรี้ยวอยู่แล้ว
อยู่แล้วอืม
ก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็ง ก็อันนี้ใส่โซดาเรียบร้อยค่ะ สีมันก็จะไล่ขึ้นไปอ่อนนิดนึง ก็เดี๋ยวเราจะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ค่ะที่หั่นแล้ว นิดนึง
อืม
ให้มันดูมีสีสันขึ้น
ดูมีอะไรเนาะ
เลมอนค่ะ ก็ใบไทม์ตกแต่งค่ะ เสร็จกันไปแล้วนะคะกับเมนูพันเลมอนโซดาค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่หาง่ายมากเลยนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเองอันนี้
ใช่แหละอืม
เป็นไงบ้างคะ
สดชื่นมากเลยค่ะ
สดชื่น
รู้สึกคลายร้อนอ่ะช่วงนี้มันร้อนใช่ไหมพอได้ทานแล้วแบบโอ้โหดีจังเลยค่ะ
คลายร้อน ใช่ ค่ะ มาต่อกันที่เมนูที่2นะคะ จะเป็นนมเปรี้ยวพันธุ์ค่ะ แล้วก็เราจะมาปั่น เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันว่ามีอะไรบ้าง
มา
อันนี้ค่ะจะเป็นนมเปรี้ยวที่เราจะใส่ไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ
ช่วยผสมนะคะ ให้ใส่เลยไหมคะ
ใส่เลยค่ะ ทั้ง2ขวดเลยค่ะ ก็ใส่น้ำพันไป
น้ำพันเท่าไหร่คะ
1แก้วก็ได้ค่ะเลยค่ะ
แค่นิดหน่อย
น้ำแข็ง 1แก้วค่ะ
น้ำแข็ง1แก้ว โอเคอะไรนะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาปั่นกันเลย อันนี้ได้แล้วค่ะ แก้วเลย
โอ้ ใช่แล้วค่ะ <laughs>
อันนี้จะใช้เยลลี่แต่งเพิ่มก็ได้นะคะหรือว่า จะใช้เป็นปีโป้ก็ได้ค่ะ
นี่ไงแต่งข้างๆนิดนึงอะไรอย่างนี้
ไปไหม
โชว์เล็บนิดนึง และแล้วเมนูที่2ก็ผ่านพ้นไป
เมนูที่ 2นมเปรี้ยวผสมพันธุ์ค่ะแล้วก็ปั่นสีจะ อมชมพูนิดๆค่ะ
เขาเรียกว่าสีออกละมุนละมุนนะคะ
ใช่ ค่ะอันนี้ก็เป็นพวกเยลลี่ในตู้เย็นที่เหลือก็มาตกแต่งทานด้วยกันได้ค่ะ
กลิ่นน่ารักอะค่ะ กลิ่นหอมน่ารักละมุน มันทานแล้วรู้สึกแบบนมเปรี้ยวเข้ากันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้ากัน ค่ะเมนูถัดไปนะคะจะเป็นบลูฮาวาย punch float นะคะจะใช้น้ำ blue lemon Blue Hawaii ที่เป็นสีออกฟ้าๆนิดนึงค่ะอันนี้ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะแล้วก็ใช้น้ำพันของเราเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะปั่นตัวที่เป็นสีฟ้าก่อนนะ
โอเค อุ้ย สวย เหมือนเดิม อุ้ย สีแบบน้ำทะเลสุดๆอะ ครึ่งยัง
น้ำแข็งค่ะสักครึ่งแก้วก่อนก็ได้ค่ะ
หรือว่าครึ่ง ครึ่งแก้ว
โอ้
สีสวยๆ
ร้อยค่ะชั้นแรกได้แล้วเดี๋ยวเราใส่แก้วไปก่อน
แก้วกัน
ว้าว ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะทำชั้นที่2กันเป็นน้ำพันค่ะตัวนี้ใส่สัก2
เท่าไหร่ดีคะ
ออนซ์ก็ได้ค่ะ ก็น้ำแข็งค่ะ
ช่วยค่ะ โอ้ยสีสวยอยู่ อุ้ยแบบว่านึกถึงแบบชุดบิกินี่
<laughs> ทะเล
หาดทรายทะเล
Summer ได้แล้ว
ก็ได้
ถือแก้วนี้แล้วก็ไปนั่งโง่ๆอยู่ริมทะเลอะไรอย่างนี้
เป็นบลูฮาวายพันโฟร์ค่ะ
เข้ากันอย่างลงตัวแล้วกันเนาะหอมละมุนไปด้วยน้ำพันธุ์และโซดาสีฟ้าแล้วกันอร่อย
โซดาค่ะที่เป็นสีฟ้า
เป็นไงคะ วันนี้ เราก็ได้ทั้งหมด
3 เมนูค่ะ
3 เมนู ง่ายๆค่ะ
เป็นไงคะง่ายไหมคะ
ง่ายมากค่ะ
แต่ละอย่างไม่ถึง5นาทีเลยทำง่ายแล้วก็ ใช้ของที่เรามีอยู่ที่บ้านได้เลย
ใช่ ค่ะ ในที่สุดนะคะ ทั้ง3เมนูก็สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมคงเอาไปทำเองทานได้ที่บ้านง่ายๆนะคะ ทำเพียง 5 นาทีก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แถมง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องสเต็กลุงใหญ่ของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ